เทศบาลตำบลเสาธงหิน ภายใต้การบริหารงานของนายชนินทร์ ธรรมชูชวรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลเสาธงหิน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้ให้ความสำคัญต่อการดูแลรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง หรือช่วยเหลือตัวเองได้น้อย ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงอย่างต่อเนื่อง หลักของการเยี่ยมบ้าน มีการวางแผนแบบองค์รวมกับหน่วยงานต่างๆ ร่วมประสานงานเป็นทีม แม่นยำในหลักการ เน้นสร้างเสริมป้องกันเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ การดูแลสุขภาพที่บ้านโดยการเยี่ยมบ้าน ดำเนินการตามแผนการดูแลให้บริการเป็นทางการสม่ำเสมอ ให้เกิดผลคุ้มค่า โดยบุคลากรทางด้านสุขภาพหลากหลายสาขาวิชา ที่มีความรู้ ทักษะและเจตคติที่ดีต่อการเยี่ยมบ้านแด่ผู้ป่วยโดยตรงที่บ้าน วัตถุประสงค์ของการเยี่ยมบ้านและการให้บริการสุขภาพที่บ้าน เพื่อเสริมสร้างสุขภาพเชิงรุก โดยเน้นให้ผู้ป่วยและญาติผู้ดูแลผู้ป่วย มีศักยภาพและความมั่นใจในการดูแลตนเองที่บ้าน สามารถพึ่งพาตนเองในการดูแลสุขภาพที่บ้านได้ เพื่อให้มีการประเมินสุขภาพ ภาวะความเสี่ยงของผู้ป่วยอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสานสัมพันธ์อันดี ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงอย่างต่อเนื่อง ประเภทของการเยี่ยมบ้าน ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง หรือช่วยเหลือตนเองได้น้อย ในพื้นที่ตำบลเสาธงหิน การดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ เป็นหนึ่งในการรักษาสุขภาพ ช่วยในการฟื้นฟูผู้ป่วยติดเตียง และยังช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ป่วย โดยทีมสหวิชาชีพ จากศูนย์บริการสาธารณสุข เทศบาลตำบลเสาธงหิน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับกิจกรรม สร้างเสริมสุขภาพอย่างต่อเนื่อง ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม พัฒนาระบบบริการสุขภาพ ที่เน้นการเสริมสร้างสุขภาพที่ทันสมัย เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึง ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านและการให้บริการสุขภาพที่บ้าน ให้บริการด้านการสร้างเสริมสุขภาพ แก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง หรือช่วยเหลือตนเองได้น้อยเป็นรายบุคคล ให้การบริการเชิงรุกในด้านส่งเสริม ป้องกัน รักษาและฟื้นฟูสุขภาพแก่ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตนเองได้น้อย ให้ได้รับการบริการที่ครอบคลุมแบบองค์รวม โดยมีกระบวนการสร้างเสริมสุขภาพ ตรวจสุขภาพเบื้องต้น เก็บรวบรวมข้อมูล การประเมิน การวิเคราะห์สุขภาพ แนะนำการดูแลสุขภาพ อาทิ ให้บริการด้านการพยาบาลเบื้องต้น ด้านทันตกรรม ยาและเวชภัณฑ์ และด้านกายภาพบำบัดฟื้นฟูที่บ้านอย่างถูกวิธี ทั้งนี้ในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้ง เน้นการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย เพื่อมุ่งให้เกิดผลลัพธ์กับประชาชน กลุ่มวัยผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง ให้มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี ครอบครัวมีความรู้ ความเข้าใจและทักษะในการดูแลฟื้นฟูสุขภาพ สามารถใช้ชีวิตประจำวันในสังคมได้อย่างมีความสุข